ได้แล้วได้แล้ว
กันเตะดิ
เดี๋ยว โอ้โห
เรียบร้อยนะครับ อร่อย
ดูน้ำผึ้งนะ
โจนตรงนี้
ใหญ่
พูดหัว
ใหญ่จริงใหญ่จังวันนี้ จัดอ่ะขี่แล้ว
ตัวลุย
ใหญ่มากตัวนี้ ตัก อู้
ไม่เปื่อยเขายังเยอะ
สวัสดีครับพวกผมเหมือนเดิมครับช่องเถินหมวกแดงครับวันนี้ก็จะมาล่าผึ้งยักษ์เหมือนเดิมครับ อุปกรณ์ที่ใช้ก็เหมือนเดิมครับมีด ก็ที่จุดแล้วก็เขาเรียกว่าอะไรเนี่ยไม่รู้อะ วันนี้เราก็จะมาล่า <laughs> วันนี้เราก็จะมาล่าผึ้งยักษ์ตามคลองเหมือนเดิมนะครับวันนี้ครับ ไปกันเลยครับ ปีนี้รู้สึกว่าคลองจะแห้งแล้งมากเลยนะครับดูครับน้ำแทบจะไม่มีเลยสักหยดแล้ว ปีนี้แล้งเป็นพิเศษอะ มองดูตามต้นไม้เดี๋ยวมันน่าจะมีครับตามคลองมันไม่น่ายาก เจอแล้วครับตัวนี้ครับ แตนครับตัวนี้ครับ เป็นรังแตนที่กำลังทำใหม่ๆนะฮะ รังแตนครับ แตนต่อครับ ไม่คุ้มเสียงงานเอาฮะ เดินหาไปเลยครับมันต้องมีสักรังครับ ตามคลองอะ มองไม่เห็น ตามเขาเป็นจุด ที่ว่า หาได้ง่ายสุดแล้วแบบผึ้งครับ ตามเป็นขาเนี่ยตามซอกต้องหาดูดีนะ ไปกันต่อเลยครับอากาศโคตรร้อนเร็วเนี่ย ต้องเจอสักรังวันนี้ เจอแล้วครับตัวนี้ครับ เรียบร้อยครับ ใหญ่ด้วยครับตัวนี้ ไม่ใช่เล็กนะครับ ใหญ่จริงอันนี้ใหญ่จริงฮะ ตัวนี้ใหญ่จริงครับ มารอเอากันเลยอะ ตามหลักอะ ผึ้งที่ว่า จะแตกตัวหรือ เมื่อวานฝนตกถึงจะหนักถึงจะเบาฮะ เขาจะไม่นิยมเอากันนะครับเพราะว่าเขาคิดว่าผึ้งมันจะดุเป็นพิเศษนะ แต่วันนี้จะมาลองดูฮะลองของตรงนี้ เอายากด้วยเลยครับ อยู่ในต้นใหญ่ด้วยฮะ มาเลยฮะ มา นะฮะ ไม่เล็กนะครับเนี่ย ภาพมันจะสะท้อนแสงหน่อยฮะขออภัยด้วย ใช้อุปกรณ์ตามธรรมชาติฮะ วันนี้ฟางหาไม่เห็นว่าเอาไปที่ไหน เสียงตัดเลย
มึงโหลดที่แล้ว
หมดแรงโดนนะ
เขาดูให้มึง ไปตัวนึง
ตัดเลยครับ
โอ้รอเลย
โอ้ ตัดเลย ถือตัดกู ตัดเลยครับอยู่ต้นใหญ่
ลุยลามาเด้อ
อะไรเป็นไงครับ
รับเลยรับเลยรับเลย
รับเลย
ยินอ่ะแบะดังตีว่ะ
ไปเลยไปเลย
รับ
เอา งั้นน่ะ โอ้ไปกลับให้อีก
ลุย
หลุดเลย เบื่อ
ตุ้งหนอ
เฮ้ย
Kita beng ah.
อุ้ยตัวอยู่ว่ะ
Nó
กูขยุขาไปกูขยุขามา
มันต้องเมดีมากมันนี่ ใหญ่มาก ใหญ่มาก เอามาต้องเมดี เมดีเป็นจ้า
ดูแล้วนี่
นัวเจ้านัวจะบัวเกล มันบุเดี๋ยวมันบุเดี๋ยว
บอกกระลุงหลักแต่ดำไปครับน้อง
กระดานสุด
ไปสุด
โอ้โหกาดมือมึงเลย
โอกาส
กาดไม่น่าดับกับมึงเลย
มาได้วะ
กลัวนี่กลัวชื้น
นี่ นี่ไป
คนนัว แม่เดี๋ยวพอ
อะไรเนี่ยนะกัดในเลย
บอกฮะ
อะไรกัน ให้กัดในเลยกัดในนี่ เออบอลเลยกัดมันกันเออ
กันนี่
ตับไปแล้วนี่ นี่ไปดับชิว ได้แล้ว
กันเตะดิ
เตะ โอ้โห
เรียบร้อยนะครับ อร่อย
น้ำผึ้ง
โจนตรงนี้
ใหญ่ ใหญ่จริงใหญ่จังวันนี้ จัดอ่ะขี่แล้ว
ตัวลุย
ใหญ่มากตัวนี้ ตัก อู้
ไม่เปื่อยเขายังยึด
เลยครับ
từ từng giác thì
อย่าไปกลัวมัน
อย่าไปกลัวมัน
<laughs> ไม่มาไม่ทับยาตุ้งในตอกได้ อู้ แน่กูการเลยมุย
ทาเบง
เจ๊พูดดูตัวนี้หรอเดี๋ยวที่
บินสิเนี่ยครับเอง
เออบินได้ แต่ตั้ง
แม่กูเมะยังไง
เรียบร้อยฮะ
ดูเนี่ยมาเอ็มดู
ใหญ่มาก ใหญ่มาก เร็วเร็วนะกัน เออ ใหญ่ฮะ เดี๋ยว ขอขึ้นไปก่อนแป๊บนึงนะฮะ เนี่ย วันนี้ได้แล้วครับนี่ฮะ เต็มเต็มนะครับน้ำผึ้งครับ ใหญ่มากตัวนี้ครับใหญ่จริงๆตัวนี้ ขอกลับบ้านก่อนครับร้อน เดี๋ยว ตอนนี้เราก็ได้มาแล้วนะครับน้ำผึ้งครับเยอะมากตัวนี้ครับใหญ่จริงครับ เต็มเต็มฮะ ตัวนี้ก็ทำภารกิจสำเร็จนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ ทำอะไรผิดพลาดอันใดพูดอะไรไม่เหมาะสมก็ขอโทษขออภัยนะครับ สวัสดีครับ